ครับ สวัสดีครับ วันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง by อโด่งนะครับ ลงมาในแปลงผักสวนครัว นะครับ เราปลูกเพื่อรับประทานเองป้องกัน พวกยาฆ่าแมลง ยาปราบศัตรูพืชต่างๆนะครับ ที่จะมักจะฉีดในแปลงที่ปลูก แบบ ปลูกเพื่อขาย แต่นี่เราปลูกเพื่อทานกันเองนะครับ วันนี้เราจะมา ดูว่า ขณะนี้ต้น มะเขือนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นเนี้ย ตอนนี้ก็เจริญเติบโตมาให้ให้ผลผลิตบ้างบางส่วน ก่อนหน้านี้ก็มีการ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมา ลดนะครับ วันนี้เราจะมาลดเพิ่มเติม แล้วหลังจากนี้เจ็ดวันสิบห้าวันเราค่อยมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ น้ำก็ประมาณสิบลิตรนะครับ เราก็ใส่ไป ห้าฝา นะครับ ห้าฝาหรือสิบฝาก็ได้นะครับ คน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  สิบฝาก็ได้นะฮะมันไม่มีผลอะไร นะครับ สิบฝาก็กวนให้มันกระจาย นะครับ เราก็ลดเลย นะ ลดนี่คือการให้ให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนเราสามารถ ลดได้ทั้งต้นนะครับ เราทำอย่างนี้นะครับสองวันครั้งก็ได้ครับ ปริมาณจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราใส่นิดเดียวนะครับ ถังนี้ใช้ไปสิบฝาก็นิดเดียว สามวันครั้งสี่วันครั้งห้าวันครั้งได้หมดนะครับ อีก ห้าวัน แล้วก็ อีก สองอาทิตย์นะครับ วันนี้วันที่สิบหกนะครับ เรามาดูว่าหลังจากวันนี้ไปอีกหนึ่งอาทิตย์แล้ว ไอตัวที่เราลดไปเนี้ยมันมีอะไรเกิดขึ้น หลังจากวันที่สิบหกเราไปดูสิ้นเดือนอีกทีนึงนะครับ ว่าที่ลดไปเนี้ยครั้งเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ การใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันจะส่งผลยังไงบ้าง ครับวันนี้ถ้า ต้องการติดตามผลนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามผม นะครับ กดติดตามใน YouTube นะครับ แล้วเราก็ค่อยมา ประสานต่อว่าผลของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มันทำงานมันทำหน้าที่อะไรได้บ้าง ผมเรียกมันว่า ปุ๋ยสารพัดนึก นะครับ วันนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบายอโด่ง ก็ขอ ฝากให้กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ